อ่ะนะครับมาดูแบบฝึกหัดข้อ สองจุดหนึ่งสี่ กันนะครับ เขาบอกว่า เมื่อใช้เครื่องจักรดึงวัตถุหนักสองร้อยนิวตัน ขึ้นจากบ่อลึกสองร้อยเมตร ด้วยความเร่งคงตัวและถึงปาก ปากบ่อในเวลาสิบวินาทีจงหางานที่เครื่องจักรทำได้นะครับนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าการเคลื่อนที่แบบนี้นะครับการหางานแบบนี้เป็นการหางานในแนวดิ่งนะครับหางานในแนวดิ่ง อันดับแรกเลยมาสังเกตคำว่าน้ำหนักของวัตถุนะครับ เขาบอกว่า ดึงวัตถุหนักสองร้อยนิวตันน้ำหนักเป็นหน่วยเป็นนิวตันแล้วนะครับ เขาไม่ได้กำหนดในรูปของกิโลกรัมมาให้มันก็ไม่ต้องเอา G ไปคูณนะครับก็แทนค่าสองร้อยนิวตันเข้าไปเลย เขาบอกว่าเริ่มต้นนะครับมีความเร็วต้นเท่ากับศูนย์ ตำแหน่งสูงสุดนะครับตำแหน่งสูงสุด ห่างจาก เริ่มต้นเนี่ยสองร้อยเมตรใช้เวลาสิบวินะครับ วัตถุมันดึงขึ้นนะครับเคลื่อนที่ขึ้นเนื่องจาก A มีทิศขึ้นเห็นไหมครับ อ่าแล้วก็มาเข้าแบบอ่าดูกันเลยว่า วิธีทำนะครับวิธีทำ หนึ่ง หางานนะครับหางาน W เท่ากับ เอฟ เอส เห็นไหมนะครับ งานเท่ากับ เอฟ เอส S ตัวนี้ไม่มีปัญหานะครับคือดึงขึ้นมา จากก้นบ่อมาถึง ปากบ่อตัวนี้สองร้อยเมตรเราก็แทนค่าเข้าไป W เท่ากับ F นะครับเพราะว่าเป็นแรงดึงตามแนวดิ่งแทนค่าเข้าไป สองร้อยเมตรเข้าไปนะครับ แต่ F ตรงเนี้ยเราจะเราไม่ทราบว่านะครับเราไม่ทราบว่ามีค่าเท่าไหร่เราจะไม่เท่ากับนะครับ F จะไม่เท่ากับสองร้อยนิวตันเลยเนื่องจากว่าวัตถุมีการเคลื่อนที่ด้วยความเร่งนะครับวัตถุมีการเคลื่อนที่ด้วยความเร่งดังนั้น ให้ติดสมการนี้เป็นสมการที่หนึ่ง step ที่สองนะครับหา F จากนะครับ ซิกมา F เท่ากับอะไรครับ เท่ากับ เอ็ม เอ เนื่องจากว่าวัตถุมีการเคลื่อนที่ด้วยความเร่งนะครับเคลื่อนที่ขึ้น อ่าทีนี้มาดูมาดูซิกมา F ของเราจะมีสองแรงกระทำกับวัตถุนะครับวัตถุแรกคือ F F ดึงขึ้นมา อ่าใช่แรงแรกก็คือแรง F ดึงขึ้นมาแรงที่สองก็คือ เอ็ม จี ดึงลงมานะครับ เอ็ม จี ตัวนี้มีหน่วยเป็น